อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็ ตัดหางไว้นะครับ ตัดหางไว้ที่ลานนะ ไปแต่หัวเปล่าๆเลย ไปแต่หัวเปล่าๆ ตัดหางไว้ อ่ะไปแต่หัวเปล่าๆเดี๋ยวค่อยว่ากันยังไง เดี๋ยวผมไปแถวบางนาสับพุทธนั่นแหละ เดี๋ยว ขออนุญาตโคลงเคลงก่อนตรงนี้หลุมไอทางไม่ค่อยดี ภาพมันไม่นิ่ง
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ
มันจะเป็นสลักเนี่ย เป็นสลักแบบเนี้ย ไม่ลงอีก ขึ้นลงโคตรยากเลยนะครับ มัดไว้ กันที่ล็อกมันหลุดนะครับ มันจะเป็นประมาณเนี้ยรุ่นเก่า เนี่ยไปสลัก ยก แล้วก็เสียบตามรู ก็คลิปวันนี้นะครับ อ่าตอนนี้เราลากหางสั้นนะครับเราลากหางสั้นอยู่ คือ มันจะมีงานตัวหนึ่งนะครับที่ อ่าทางผู้ใหญ่นะครับเขาจะว่าจ้างให้ผมเอาตู้จาก คลองเตยไปลงแถวสาธุประดิษฐ์นะครับซอยสี่สิบกว่าๆนี่แหละ นะครับ ทีนี้ ทีนี้อ่า มันแคบงานตัวเนี้ยอ่าปกติเขาจะใช้เทเลอร์หางสั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังๆ ถ้าผมชนงานผมมีงานวิ่งอยู่ผมก็จะให้เพื่อนๆนะอย่างเช่นองค์อาจบ้างใครบ้างเอาแบบว่าคนรู้จัก อ่ารถหน้าท่าเรือบ้างก็จะให้เขาไป เราแชร์งานกันนะก็จะเป็นพวกรถสิบล้อนะครับ สมหมาย อ่าก็เคยไปอะไรเงี้ยองค์อาจอย่างเงี้ยชัชลินอะไรเงี้ยก็เคยไปก็จะเราจะแชร์งานกัน ทีนี้วันจันทร์วันถ่ายคลิปวันนี้วันจันทร์ผมไม่มีงาน ผมก็เลยยืมหางเฮียอีกแล้วนะครับอย่างเฮีย หาง เฮียเม้งนะครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณเฮียเม้งผู้ใหญ่ใจดีของผมอีกอีกแล้วนะครับก็ยืม นะก็ใช้คำว่ายืมนะครับเพราะว่าเช่าแกก็ไม่ให้เช่านะครับแกให้ยืมนะก็ยืมอีกแล้วแล้วก็วิ่งเข้าท่าเรือตอนนี้เสียบแล้วผมมันเป็นสลักแบบว่าอ่ารุ่นเก่าอ่ะพูดตรงๆเลยไม่เคยใช้ อ่าเมื่อกี้ก็พี่ช่างแกก็มาช่วยมาช่วยดูให้ก็คือต้องยกขึ้นแล้วก็เสียบสลักตลา อ่าถ้าจะเอาลงก็ยกขึ้นหน่อยนึงใช่ไหมดึงสลักออก เอาลงแล้วก็เสียบ เสียบสลักอะไรเงี้ยผมโคตรงง <laughs> ไม่เคยใช้คือมันมันมันก็ได้แหละแต่ว่ามันค่อนข้างทำลำบากนะครับค่อนข้างทำลำบากเป็นหางเก่าแล้วมันก็จะหนัก มันก็จะติดขัดอะไรเงี้ยจะยกไม่ได้ยกง่ายๆนะ มันจะสู้ที่หมุนขาไม่ได้นะครับ ก็เสียบเรียบร้อย เสียบเรียบร้อยแต่วิ่งเข้าคลองเตยเดี๋ยวโทรหาชิปปิ้งวิ่งเข้าคลองเตยเดี๋ยวก็เอาตู้สั้นเดี๋ยวพอขึ้นตู้เสร็จนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามันจะออกมาประมาณไหนจริงๆเราเคยถ่ายไปแล้วเนาะครั้งหนึ่งถ้าอยากถ่ายอีกเนาะว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวขึ้นตู้สั้นเดี๋ยวเข้าท่าเรือขึ้นตู้สั้นเดี๋ยว อ่าโทรหาชิปปิ้งก่อนแล้วก็ขึ้นตู้เสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดู นี่ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาดู ใส่ตู้แล้วก็จะประมาณนี้นะวันนี้เป็น อ่าตู้สั้นหางสั้นเนาะ อ่าก็จะน่ารักน่ารักประมาณนี้นะครับ เหมือนเด็กยังไม่โตเนาะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับอ่าเจ้า isuzu สามหกตัวเนี้ยลากหางสั้นแบบเนี้ยเออแต่มันมีคอมเมนต์ก่อนก็ถามผมทำไมไม่เสียบสายลมผมลองเสียบแล้วมัน อ่าลมมันรั่วหรือยังไงเนี่ยผมก็เลยไม่ใช้ดีกว่าใช้สายไฟอย่างเดียวเปิดไฟอย่างเดียวส่วนระยะแค่นี้เราวิ่งไม่ได้ไกลนะครับไปสาธุประดิษฐ์แค่นี้เราเบรกหัว ผมเคยใช้แล้วเบรกหัวอยู่นะหลายๆคนก็ทำอยู่มันเบรกหัวอย่างเดียวมาอยู่ถ้าเบรกหัวเราดีนะ แล้วมันไม่ใช่หางประจำด้วยมันเสียบลมมัน มีปัญหานะลมมันรั่วอะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเสียบแล้วมันมันไม่คลายมันไม่ไปอ่ะ ก็เลยใช้แบบนี้นะฮะอันนี้คือตอบคอมเมนต์ก่อนคลิปก่อนนะก็คลิปนี้ก็พามาดูประมาณนี้เดี๋ยว มีโอกาสนะครับวันนี้มาคนเดียว จะพยายามถ่ายตรงทางเข้าให้เพื่อนๆดูเนาะว่าจะ ประมาณไหนแล้วที่ลงของต้องแทงซ้ายด้วยนะตรงนี้ผมเคยถอยแทงซ้าย โคตรยากอ่ะก็คือแบบหางสั้นมันไม่ได้แคบอะไรหรอก แต่ผมยังเดาหางสั้นไม่ได้นะเดี๋ยวไปรอรับชมกันเดี๋ยวรอเอกสารออกนะตอนนี้ ขึ้นตู้เรียบร้อย อ่าช้อปปิ้งขอบคุณครับ <laughs> ชิปปิ้งแกแบบว่ามารยาทดีมากเลย <laughs> แก แกแทบจะหวัดดีผมนะ ถือว่าเป็นชิปปิ้งคนแรกๆนะครับ คนดีก็ต้องยกย่องเนาะอ่ะคนอ่าเขาไม่เรียกว่าคนดีเขาเรียกอะไรนะคนมารยาทดีต้องก็ต้องยกย่องกันนิดนึงนะ ก็ดีครับเป็นมีแบบนี้หลายๆคนก็ดีโอเค นี่เราได้ตู้แล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังวิ่งออกผมน่าจะขึ้นทางด่วนแหละ เพราะว่าเออค่อนข้าง สายแล้วเที่ยงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะออกตรงประตูนี้นะบึกรออะไรนี่รอเอกสารบ้างเนี่ย นะบึกก็ <laughs> หลับแล้ว <laughs> หลับรอเอกสารหลับ รอเอกสารหลับ ทักทายกันหน่อย ไปรอเอกสารขึ้นตู้นะครับฝั่งฝั่งนี้เทอร์มินอลสองออกซ้ายนะถ้าเทอร์มินอลหนึ่งออกขวาคนขับรถทุกคนงงนะ ถ้ามาขับใหม่ๆยังไงก็งงครับปกติเรานับเลขเราก็ต้องนับจากซ้ายเนาะ ถ้าฝั่งนู้นก็จากซ้ายแหละแต่ถ้าเป็น ฝั่งนี้ฝั่งลงหมูเทอร์มินอลหนึ่งอยู่ขวาเทอร์มินอลสองอยู่ซ้ายก็จะงงกันนิดนึงเรียบร้อยครับ เอกสาร อ่าไม่ติดขัดอะไรนะก็เดินทางกระดาษอะไร อันนี้ก็จะเป็นทีมงานพี่ที่เขารออ่า เนี่ยอย่างเงี้ยคือทีมงานที่เขามายืนอยู่หน้าท่าเรือเขารอ งานแบบหางานกันสดๆอ่ะแบบว่าเผื่อใครที่เขารู้กันแหละใครที่จะใช้แรงงานนะครับไปลงหน้างานแบบไม่มีคนงานลงหรือจะต้องใช้จ้างแรงงานเนี่ยก็สามารถพาพวกเขาไปด้วยได้เลยนะครับขึ้นรถไปด้วยกันเลยประมาณนี้ แต่ส่วนมากผมช่วงโควิดนี่ผมไม่ค่อยแบบแบบนี้ไม่เอาก็คือถ้าจะหาคนงานก็ต้องให้เขาไปเองเนาะช่วงโควิดเนาะเพื่อนเพื่อนเข้าใจเนาะ มันก็จะ คนรถหลายๆคนแหละก็จะไม่ได้ว่าจะเอาใครขึ้นรถไป ได้ เรื่อยเปื่อยนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายเนาะโควิดเนี่ยยิ่งคลองเตยด้วยเนาะโควิดเยอะ อ่ะก็จะออกมาประมาณนี้นะ โอ้ผมจะไปขึ้นรถทางด่วนตรงนี้เลย เอ้ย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  ของก็เบาๆนะของสิบตันนะครับ สิบล้อวิ่งสบายๆ ขึ้นทางด่วนไปลงสาธุเลย มันวิ่งข้างล่างก็ได้นะแต่ผมขึ้นทางด่วนเดียว ง่ายดี มันกลางวันด้วยเนาะ สี่สิบห้านะครับ ซอยข้างหน้าเลย มีรถกำลังออกด้วย กลัวมุมตึกนะมันแคบมากเลย ให้ลูกค้าไว้ใจเราก็อย่าไปเกี่ยวไปชนทางเข้าเขานะเดี๋ยววันหลังเขาก็ไม่ให้มา สายไฟจะตับต่ำ หมดแต่มองซ้ายขวานี่สายไฟถ้าโดนนี่แบบ กิ่งไม้ตรงนี้ยังไงก็โดนนะ ยังไงก็โดนเต็มๆเลย ช้าๆนะ โอ้ย โดนหมวกสงสารมากเลย คือยังไงก็โดนอ่ะ รอเขามาเปิดประตูให้นะครับ เราเข้าประตูโน้นไม่ได้นะ ถ้าเป็นสิบล้อเข้าประตูโน้น ถ้าเทรลเลอร์ต้องเข้าประตูตรงข้างหน้าที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะ เพราะว่ามัน มันแคบนะครับ มาเที่ยงพอดีนะ เขาน่าจะพัก อ๋อ เอาหน่อย ก็กว่าจะถอยเข้าได้ <laughs> จะยากนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะลงของอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยว พี่ๆเขา ก็จะคอย กักรถให้นะ พี่เขาก็จะคอยโบกรถดูรถให้นะว่าออกได้ยังสะดวกยังอะไรเงี้ย <coughs> ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ปากทางแล้ว สองคนนะครับ อันนี้ก็คือทีมงานลงเนาะ เราคอยดูสัญญาณแก ถ้าสะดวกแกก็จะบอกสะดวกเพราะว่า ถ้าตามที่เห็นนะ มัน สวนทางกันไม่ได้นะครับแต่ว่ารถเล็กก็ยังสวนยากเลย เราดูสัญญาณพี่เขาอยู่ตรงนี้คนหนึ่งตรงนู้นคนหนึ่งแล้วออกไปข้างนอกอีกสองคน คล้ายๆว่าแกแบบ จะไม่ให้ชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาเดือดร้อนก็คือถ้ารถเล็กมาก็ให้เขาเขาเข้ามาก่อนเราค่อย เรารอก่อนแล้วค่อยไป นะสัญญาณแล้วไปนะ แต่ว่าหมวกผมมาไฟหลังคาแตกเลยนะกิ่งไม้ต้นเนี้ย มันเป็นต้นมะม่วงนะครับ กิ่งใหญ่มากเลย มันยังไงก็ต้องมุดนะครับไม่มีที่หลบไม่มีที่หลบ หมดโอ้ไฟ แตกเบิดหลอดไฟ โอ้ยสงสารหมวกโอ้ สงสารหมวกมากเลย ตรงนี้อีกหนึ่งคน ครับขอบคุณครับ แต่หน่อยขอบคุณเขาไม่ได้ยินต้องกดแต่ ขอบคุณครับ ออกไส้ เฮ้ย ผมเปิด จี พี เอส ดูนะครับว่าเอ๊ะเราจะไปคืนตู้ที่ลานดีดีโปบางนากมสิบสองนะครับไปทางไหนสะดวกนะ จี พี เอส เขาก็บอกว่าให้ออกซ้ายมาแล้วก็ขึ้น อ่า อะไรนะภูมิพลหนึ่งสองต่อด้วยกาญจนา นะครับแล้วก็ไปลงเมกะบางนาเลยผมก็เอาแบบนั้นแหละเดี๋ยววนขึ้นสะพานภูมิพลนะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวซ้ายขึ้นภูมิพลนะครับมันก็จะมีป้ายบอก แถวนี้ก็ควันดำเลี้ยวซ้ายไปก็จะแบบ ส่วนผมเห็นบ่อยๆเนาะจะเจอควันดำ จริงๆผมสามารถไปได้หลายทางนะผมจะวิ่งตรงไปขึ้นทางด่วนลงบางนาก็ได้มีผมเปิดดู จี พี เอส ก็บางนาตรง ผ่านท่าเรือรถก็ค่อนข้างติด ใช้ภูมิพลกาญจนาตาม จี พี เอส แนะนำดีกว่าครับอ้อมนิดนึงนะครับอ่าไม่เชิงอ้อมหรอกเขาเรียกอะไรระยะกิโลอาจจะเพิ่มกว่านี้เพิ่มเพิ่มนิดนึงนะครับแต่ว่าถึงเร็วแน่นอน เชื่อสิริได้เรื่องทุกทีฮ่าฮ่า หยอกหยอกนะ นี่ ประมาณนี้ดูดิว่าจะเจอควันดำไหมไอเราควันไม่ดำหรอก แต่เราก็อยากดูอ๋อไม่มีวันนี้ไม่มี โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะก็อ่าทวนคลิปอ่าก็คือผมตีตัดหัวตัดหางไว้ที่ลานนะครับตีตีหัวเปล่ามาอู้กล้องสั่น อ่าตีหัวเปล่ามายืมหางเฮียผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งนะครับแล้วก็เสร็จก็วิ่งเข้าท่านะครับ แล้วก็รับตู้นะครับรับตู้สั้นมันมันไม่สามารถเอาหางยาวเข้าได้ตามที่เพื่อนๆเห็นเมื่อคลิปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ ลงของเสร็จแล้วนะโอ้วันนี้มาไวลงไวนะครับตอนนี้กำลังจะไปคืนตู้ก็ใช้สะพานภูมิพลวงแหวนอุตสาหกรรมลงบางนา นะครับ ก็จบภารกิจในหนึ่งเที่ยวแต่จริงๆมันยาวกว่านั้นคือผมก็ต้องเอา เอาหางเนี่ยหางเปล่าพอผมขึ้นตู้เสร็จเอาหางเปล่าไปตัดไว้ให้เฮียคืนนะครับแล้วผมก็ไปเสียบหางตัวเองเหมือนเดิมนะ ก็ ภารกิจก็ยังไม่ได้จบสักทีเดียวแต่ก็หมดวันก็พาดูหนึ่งเที่ยวกับเที่ยวงานตู้สั้นแล้วก็ไปยืมหางเฮียไปวิ่งงานอ่าแบบตู้สั้นก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหางยาวเข้าไม่ได้เนาะก็ยังไม่มีทางออกว่าจะเอาแบบไหนดีนะแต่ถ้า เรามีพวกเราก็จะให้พวกไปนะครับพักพวกไปแทนถ้าเรามีงานด้วยเราไม่มีงานก็ยังต้องยืมหางเฮียอยู่นะครับแต่จริงๆผมพยายามติดต่อหาเช่าแถวแถวลานแล้วยังยังไม่ยังไม่ได้รับการ อ่าให้เช่านะครับก็ยังติดต่อไม่ได้ก็ เพราะถ้ามันเช่าได้ที่ลานมันก็จะง่ายเราก็จะวิ่งเข้าพระรามเก้าก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปสุริยาพาบรรทุกแรกก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเลยใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยเลยสุริยาพาบรรทุกมีคลิปลงเกือบทุกวันนะจริงๆลงทุกวันเลยแล้วก็จะมีคลิปเรื่องราวของรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะมีเรื่องราวของลานตู้มีเรื่องราวของท่าเรือมีเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศลงให้เพื่อนๆชมตลอดอยู่แล้วมีงานขนส่งงานพระมงพระใบขนลงขนเหล็กก็จะมาถ่ายเพื่อนๆลงตอนนี้จะให้ดูวิว สะพานภูมิพลหนึ่งสองกันแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสุริยาสวัสดีครับ